เพื่อนทุกคนเลยนะฮะ <coughs> หลังจากการรวมเซิร์ฟเสร็จสิ้นนะฮะ ค่าชดเชยอะไรก็ไม่ได้นะฮะ ห้าร้อยเบลลี่ก็ยังดีนะฮะ แต่มันไม่ให้เลยนะฮะ จะงกไปไหนนะ หลุดนั่นไง <coughs> แต่รวมเซิร์ฟใหม่นี่ มีอะไรให้ตะลึงกันเยอะแยะเลยนะฮะ อย่างเช่นนะฮะ วี ศูนย์ นะฮะ แซด ทองนะครับ จะโหดไปไหนนะ <coughs> กูจะเข้าเกมเล่นได้นะครับ
ราคาของสินค้าอุปโภคบริโภคที่นำเข้าแน่นอนแพงตามไปด้วยนะคะ
สมัยก่อนนะกว่าจะได้ เลลี่แต่ละตัวนะ ต้องใช้เบลลี่ครบ ห้าพัน นะฮะ แต่ตอนนี้นะครับ ใช้ หนึ่งพัน ก็ได้เลลี่แล้วนะครับ อ่า อ่า ในวันนี้ ผมคิดว่าจะพาเพื่อนๆไปเล่น ตัวนะฮะ ไปรีวิวนะครับ ตัว นามิ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ นามินะครับ นามิปลุกบวกสามนะครับ โรเจอร์ แล้วก็ตัวนี้ที่ผมรีวิวไปนะฮะ แต่ครั้งนี้เป็น บวกสาม แล้วก็ตัวเท่าดีบวกสามนะครับ อ่า ก็ เดี๋ยวผมหาก่อน ตอนนี้ถอดตัวก็ไม่ได้นะฮะ ถอดตัวก็โดนตีลงอย่างเดียวนะครับ เพราะผมต้องหาเก็บคริสตัลอัพคิสรุด้วยนะฮะ แล้วจะทำคิสรุทองนั่นแหละนะ หาย่อยตัวอย่างเดียวแป๊บนึงนะครับ ย่อยตัว อ่ะ เดี๋ยวได้แล้ว นี่เก็บไว้ดีกว่านะ ตัวนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ด้วยดีกว่า มาทำไมไม่รู้นะครับ อ่า แค่นี้พอนะ ไปลุยกันเลยนะ <coughs> เริ่มแรกผมจะมาวัด ความโหดของนามิ นามิปลุกนะครับ แล้วก็ ตัวบูเท่าดีปลุกนะครับ แต่เขาว่า ตัวดีกับนามิปลุกนี่ เขาว่าความสามารถ มันเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนามิ อ่า ดูนามิ นามิลดเลือดสองตัวโจมตีเวส สายฟ้าลดต้านน้ำนะครับ อ่า ถ้า ถ้าไม่ตายก็สุ่มสี่คนโจมตีเวท สายฟ้าลดต้านน้ำโทสะหลังปล่อยสกิลลดต้านเป้าหมาย ลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า หรือผู้นำก็จะเป็นหลบ เวลสิบสองเพิ่มลงให้สหายที่ออกรบนะครับ แต่ว่าตัวดีนี่ มันยิง ถ้าไม่ตายมันยิงสามตัวนะครับ อ่า เริ่มแรกเราจะลอง ตัวนี้กันก่อนเลยนะครับ นามิปลุกนะฮะ ยังเฟี้ยวนะครับ เดี๋ยวผมขอไปถอดตัวก่อนนะครับ เอาละครับ ไปลุยกันเลยนะฮะ อ่า เพื่อนๆดูค่าโจมตีของมันนะครับ ว่าเท่าไหร่นะ จะเห็นได้ว่าอย่างโหดนะ ไอตัวนี้นะ อ่า ดูตรงนี้นะ ดูช่วงนี้นะครับ อ่า ก็จะอยู่ราวๆเก้าแสนนะฮะ ไปต่อกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ไปเป็น D นะฮะ D ดี สาม นะครับ อ่า ดู ดี สาม กันด้วยนะฮะ อ่า ก็จะตีอยู่ตรงนี้ มันตาก็อยู่อยู่ประมาณนี้นะฮะ อ่า ถ้าไม่ตายดีก่อนนะครับ อ่า ช่วงนี้ขีดนะฮะ เมื่อกี้เท่าไหร่ เมื่อกี้เท่าไหร่วะ จำไม่ได้แล้วนะครับ เมื่อกี้เท่าไหร่วะ หนึ่งแสนหรือว่าหนึ่งล้านเมื่อกี้นะ เห็นเป็นเลขหนึ่งนะ ถ้าผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่า yes หนึ่งล้านนะครับ สี่แสนนะฮะ ตัวนี้ดูถูกไม่ได้เลยนะฮะ อย่างโหด อ่า ดูช่วงนี้นะครับ ดูช่วงนี้ โอเคนะครับ หนึ่งล้านนะฮะ โอ้โหนะ หนึ่งล้านนะฮะเราก็ย้อนกลับไปดูนามิอีกนะฮะ อ่า นามินะครับ นามินะครับ ไม่ถึงหนึ่งล้านนะฮะ แต่ผมว่านามิมันโหดอยู่นะ ที่สี่ตัวก็โหดเวอร์แล้วนะครับ แถมยังลดเยอะด้วยนะฮะ อ่าครับ ถึงล้านแล้วนะฮะ เมื่อกี้ถ้าโดนล้านสี่ตัวผมว่า ตัวนี้นี่สุดยอดเลยนะครับ อ่า ต่อไปก็จะเป็น ตัวไหนวะ อ่า โรเจอร์ก่อนดีกว่านะครับ โรเจอร์ โรเจอร์สามนะฮะ อ่า อ่า โรเจอร์สามนะครับ ขนาดบวกหนึ่งตีครั้งเดียวก็ยัง งงสองมึนงงสองรอบเลยนะฮะ ตรงนี้ผมว่าถ้ามันตีสองตัวเหมือนอีนี่ผมว่ามันก็เทพอยู่นะ อ่า อืม <coughs> อี ไม่ธรรมดานะ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
อ่า ต่อไปก็จะเป็นช่วงท้ายนี้ก็จะเป็น ผู้เฒ่า A ปลูกบวกสามนะครับ เมื่อกี้เราเริ่มเริ่มดูนะฮะ ตัวโรเจอร์บวกสามเพิ่มอะไรมาบ้างนะฮะ อ่าก็เหมือนเดิมนะฮะ แค่เพิ่มฤทธิ์ผู้นำเฉยๆนะครับ เท่า A นะเท่า A เท่า A โอเค A ก็ เพิ่มฮิตนะฮะ ไปดูกันเลยนะครับ A บวกสามนะฮะ อ่า ผู้เฒ่า A ก็จะ ประมาณเมื่อกี้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้สำหรับคลิปนี้นะฮะ ในการรีวิว เดี๋ยวไปดูสายฟรีนะ โอ้โหนะครับ บอกแล้วนะในการลงเซิร์ฟครั้งนี้มีอะไรให้ดูเยอะแยะเลยนะ ตัวนี้ก็จะเป็นสายฟรีด้วยนะเลลี่ทองแล้วนะ อ่า เดี๋ยวดูสายฟรีคนไหนโอ้โหอีกนะ อะไรนี่ อืม อะไรวะ โอเคเดี๋ยวนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สายเติมกันหมดเลยนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ในการรีวิว ในวันนี้ผมเจาะจงที่จะมารีวิวตัวนี้นะฮะ อ่านะครับ ในคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่า อันนี้ก็จะเป็น อ่านะครับ เพื่อนๆก็สามารถไป สามารถติดตามผมใน LINE ก็ จะเป็นอันนี้นะฮะ ก็อันนี้นะ ก็จดไปให้หมดเลยนะครับ อ่า อันตรงนี้นะฮะ และนี่ก็ใช่นะฮะ สำหรับติดตามผมใน LINE นะครับ อ่า แล้วก็อย่างหนึ่งผมก็จะใส่ลิงก์โหลดไว้ ใต้คลิปนะฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่ลิงก์โหลดนะ จะเป็นลิงก์อะไรวะ อันนี้ผมจำไม่ได้ว่ามันชื่ออะไรนะ อ่า สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ